ใหม่ซะแล้วเนี่ยอ๋อแต่การต่อสู้ของมันก็คือเอาตูดชนกันเนี่ยนั่นนั่นอุ้ย เอานั่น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 โอ้ยอุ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 ้ย กบสู้กันกบสู้กัน นี่เขาค่อยนอนอุ้ยเบียดอ่างไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะไอจิโปมเอาอ่างแล้วไปกวนเขาทำไมเนี่ยสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาให้อาหารน้องกบด้วยนี่อาหารที่เราไม่เคยให้มาก่อนนะครับผมมันก็คืออาหารเหนียวนั่นเองซึ่งอาหารพวกนี้นะครับผมจะมีพวกโปรตีนหรือว่าสารอาหารเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับเราเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยถ้าให้อาหารน้องกบที่ถูกสร้างมาเพื่อให้กบกินแต่ว่ากบบูฟอกเนี่ยมันไม่ค่อยจะกินนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองดูว่าเจ้าพวกนี้จะกินไหม โอ้ย อันนี้เจ้าจิโปมโปมเดินมาแล้วโปมบอกได้กลิ่นคือกลิ่นเนี่ยกลิ่นดีมากนะครับกลิ่นจะออกเป็นแนวอาหารกบเลย กลิ่นแรงอุ้ยเอาอยู่เอาอยู่นั่นเนี่ย เอาอยู่โอ้ย ผมก็ไม่เคยให้แบบนี้เหมือนกันอ้าวเบียดอ่าง เบียดอ่างจะมากินนิ้วผมชะแล้ว เอ้า <laughs> นี่จิโปมจิโปมได้ไปนิดหน่อยนะครับผมเอาเบียดอ่างเบียดอ่างมาแย่งเบียดอ่างเบียดอ่างโอ้ยกุ้ยโอ้ยโอ้ยเบียดอ่างเอาไปหมดเลยนั่นแน่ เบียดอ่าง <laughs> โอ้เอาจิโปมงอนเลยโปมไม่เอาแล้วโปมบอก กินของกูไปแล้ว จิบอุ้ยอ่างย้ายเบียดอ่างมานะครับนู่นนู่นอุ้ยมันอยากกินมากเลยนะเอาอ่างเอา คือต้องให้อ่างกินคนเดียวเลยอะไอ้พวกนั้นไม่ค่อยสนใจ จิปงจิโปมไม่ค่อยสนใจเอาอ่างเอาไหมลูก อ่างเอ้ย อ่างเอ้ยโอ้อ่างชวบเอาชวบเอาโอ้ยทั้งกินทั้งขี้เบียด <laughs> โอ้ทั้งกินทั้งขี้ มันกินไปแล้วนะชุดหนึ่งนี่นี่นี่เอาอุ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ผมก็ตกใจเหมือนกันนะไม่เคยให้แบบนี้นะครับผม จะต้องไปศึกษาแล้วก็ ทำความเคยชินใหม่ซะแล้วเนี่ยอ๋ออย่าโอ้โห จับลูดเป็นลูกชิ้นเลย ทั้งกินทั้งขี้ นั่นทุกคนดูมันดูมัน ตอนนี้กำลังเบ่งขี้ด้วยแล้วปากก็กำลังกินอยู่ด้วยนะครับผมนั่นเนี่ยกลืนมึบแล้วก็เบ่งขี้ด้วย สุดยอดจริงๆเบียดอ่างของเราเนี่ย ไม่มีความเป็นกุลสตรีเลย <laughs> นั่นโอ้โหอ่างทำไมมีหางออกมาจากตรงนั้นนะลูก เบียดอ่าง <laughs> มาดูกันว่ามันจะเบ่งออกได้ไหมออกได้อยู่แล้วแหละอย่าบอกว่าไส้โผล่ออกมาเหมือนเจ้าตือนะร้องไห้เลยนะ เอ้ย เอา <laughs> คือที่เป็นห่วงก็คือเจ้าจิโปม แม่งตัวไหนขี้ชอบไปกินของเขาไอ้จิโปมเนี่ย ของดีๆไม่กินนั่นนั่นโอ้อ่างโอ้เบ่งออกมาแล้ว แบบนี้เรียกว่าดีนะครับทุกคนก็คือเป็นกบที่ได้รับสารอาหารครบแล้วก็สุขภาพดีนะครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยเบ่งออกมาแล้วเบ่งออกมาแล้วเฮ้ย เอาเบ่งออกเดี๋ยว ทับถ้วยของอยู่ของกินนี่พุงใหญ่นั่นนั่นนั่นโอ้เช็ดตูดซะด้วย <laughs> มันน่ารักมากเลยเบียดอ่างเนี่ยคือโดยปกติเนี่ยเราก็จะนำกบหลายๆตัวเนี่ยมาเล่นน้ำด้วยกันนั่นแหละนะครับเป็นการคลายร้อนเนาะแต่ว่าวันนี้ผมให้อาหารเจ้าสมถุยซึ่งเทออกมาแล้วแม่งเกินมันพรวดลงมาเลยนะครับผมก็เลยเอาส่วนที่เหลือนะครับมาให้กับบูฟ็อกลองกินดูเนาะ โอเคนะครับหลังจากที่เรากินอาหารไปแล้ว เราก็ต้องให้น้องกบเล่นน้ำคลายร้อนกันสักหน่อยนะครับผมวันนี้น้องกบมาน้อยนะครับมาไม่เยอะ เรียกว่าเป็นชุดทดลองกินอาหารเหนียวนะครับถ้ากบกินได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องโปรโตซัวอะไรอย่างเงี้ย สารอาหารมันครบด้วย นี่คือจิป่งจิโปมนะครับผมโอ้ยอุ้ยอุ้ยจิโปมจิโปมสตาร์ทมอไซค์จิโปมสตาร์ทมอไซค์เมื่อกี้โอ้ยโคตรเท่เอาอีกทีดิลูกพี่ <laughs> ไอ้นั่นแน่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 เอ้ยเบียดอ่างเบียดอ่างเอาด้วย <laughs> ก็คือพวกอาหารเหนียวอาหารกบพวกนี้เนาะดีอู้เอาอีกแล้ว ที่มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะดีต่อสุขภาพกบอยู่แล้วเขาสร้างขึ้นมาด้วยพวกสารอาหารมันครบอยู่แล้วถ้าน้องกินเนี่ยก็คือเป็นเรื่องดีเลยในการให้น้องกบกินพวกอาหารสำเร็จรูปเราจะต้องไม่กังวลเรื่องโปรโตซัวพยาธิอะไรเงี้ย มานี่ มานี่ดิมานี่ดิ จิป่งจิโปมเห็นไหมป่งจะสีอ่อนกว่าโปมจะสีเข้ม โอ้ยพี่น้องฝาแฝดมาด้วยกันเนี่ยนะมาพร้อมกัน เจ้าตืออบโอ่งจิป่งจิโปมเนี่ยมาด้วยกันแต่ว่า เจ้าอบโอ่งจะตัวเล็กไปหน่อยและเจ้าตือก็เอาความใหญ่ของคนอื่นไปหมดเลยส่วน จิป่งกับจิโปมเนี่ยตัวเท่ากันเพียงแต่ว่าสีสันต่างกันหน้าตาก็ความหล่อก็ต่างกันด้วย ตัวนู้นตัวผู้หญิงคนเดียวของบ้านนะครับนั่นนั่นเบียดอ่างเบียดอ่างโอ้ยเบียดอ่าง <laughs> พูดถึงแล้วก็โชว์สเต็ปซะด้วยเบียดอ่างเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นั่นนั่นนั่นเฮ้ย เห็นเพื่อนๆถามหาเจ้าตือนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการเจ้าตือเนาะถามว่าเป็นยังไงบ้างคือด้วยลักษณะภายนอกเจ้าตือตอนนี้ถือว่าโอเคดีขึ้นแล้วแต่ว่าเขาขับอะไรออกมาเรื่อยๆไม่รู้เหมือนกันนะเราจะต้องรอดูอาการเขานะครับอุ้ย ไอ้จิโปมจิโปมไปรังแกผู้หญิงเขาอีกแล้วไปรังแกผู้หญิงเขาอีกแล้ว อย่าให้เบียดอ่างกัดนะรู้เรื่องนะลูกพี่ เบียดอ่างไม่ธรรมดานั่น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 อุ้ยมันสู้กัน กบผมช่วงนี้มันไม่สู้กันด้วยการกัดนะมันเอาตูดชนกัน อีจริง <laughs> ผมเห็นมานักต่อนักแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอดูรอดู มานั่นนั่นนั่นเบียดอ่างเบียดอ่างไปแล้วเบียดอ่างไปแล้วเบียดอ่างไปแก้แค้นละ เฮ้ยรอดูเนี่ยมันจะเอาตูดชนกันนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเอ้ยคุยคุยการต่อสู้ของกบ <laughs> นี่แล้วเบียดอ่างชนะด้วยนะเบียดอ่างไม่ค่อยแพ้ใครนะถ้าแบบเนี้ย โอ้ยเอาอีกดิลูกพี่ เอานั่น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 โอ้ยอุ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 ้ย กบสู้กันกบสู้กันกบสู้กันเฮ้ยเป็นไปได้ <laughs> ผมเห็นบ่อยแล้วแบบเนี้ย เห็นไหม กบผมมันไม่กัดกันผมบอกแล้วมันกัดผมอ่ะ แต่การต่อสู้ของมันก็คือเอาตูดชนกันเนี่ยนั่นนั่นอุ้ยใครจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้ใครจะชนะ โอ้ ไอจิโปมกับเบียดอ่าง ฮันแน่ ว่าไง ปงจิปงไม่ไปเล่นกับเขาเลยลูกโอ้ยเบียดอ่างชนะเห็นป่ะจิโปมยอมแพ้ <laughs> จิโปมยอมแพ้ไปแล้วเนาะ จิปง ดูจิปงนี่ไอ้กวนมันหน่อยกวนมันหน่อยนี่มันรำคาญทำให้มันรำคาญ พวกนี้ก็คือดีอย่างหนึ่งนะครับผมมันไม่ค่อยกัดแบบว่าไม่รู้เรื่อง มันจะกัดแบบกัดผิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นคิดว่านิ้วเราเป็นอาหารอย่างนั้นมันกัดนะแต่ว่าให้เดินมากัดแบบไอ้ห้าวทำอย่างเงี้ยไม่ค่อยทำใช่ไหม อุ้ย โอ้โหเสียงร้อง อุ้ยไม่เอาอีกทีดิ <laughs> อันเนี้ยอุ้ยโมโหโมโห โมโหโมโหโอ้ยโมโหโมโหอ่ะอ่ะนอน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  อ่ะนอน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  นี่นอนไปเร็ว สะกดให้กบหลับนั่นแน่ <laughs> จิปงจิปงนอนไปแล้วนะครับผม นี่จักรจี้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 ไหน จิปงจักรจี้นั่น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 นี่จิปงเฮ้ยแกล้งจิปงต่อดีกว่ามานี่ดิปม จิโปมมานี่ดิลูกนี่โอ้ยรู้ชะตากรรมเลย <laughs> หน้าตามันรู้ชะตากรรมเลยฮันเนี่ยดูดูดู โชว์โหดโชว์โหดโชว์โหด <laughs> โอเค นอนลงไปจะนอนไหมเอ้ยโอ้ใจเย็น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 โอ้โหจิโปมหนังหยาบมากนะครับผมพวกผิวหนังหยาบหยาบกว่าจิปงเยอะเลย นี่เขาค่อยนอนโอ้ยเบียดอ่างไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้ยไปโชว์สเต็ปอยู่ตรงนั้นซะด้วย โอ้โหเบียดอ่าง นี่จิปงเฮ้ยจิโปมเอาอ่างแล้วไปกวนเขาทำไมเนี่ย โอ้ยชอบรังแกคนอื่นเหมือนกันนะเราเนี่ยฮะ เห็นว่าพุงใหญ่แล้วทำเก๋าอ่ะ <laughs> โอเคแล้วนะครับตอนนี้ก็พาน้องกบเล่นน้ำคิดว่าน่าจะพอเลยเนาะ จริงๆเอาน้องกบมาลองให้อาหารเขาเรียกว่าอาหารเหนียวนะครับลองดูแล้วกันนะช่วงนี้ก็จะทำการฝึกอุ้ยอ่างอ่างอ่างนั่นเนี่ย มันเป็นสเต็ปกบจริงๆนะทุกคน เฮ้ยมันเท่จัดเลยเนี่ยนั่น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  อุ้ยเท่จริงอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โอเคนะครับก็เป็นการฝึกให้กินอาหารเหนียวแล้วกันเนาะก็ถ้าน้องกบกินได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมกับน้องกบต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ